คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ ชื่อเต็ม สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต
Bachelor of Public Health
ชื่อย่อ สบ สาธารณสุขศาสตร์
บี พี เอช Public Health
รูปแบบหลักสูตร หลักสูตรระดับปริญญาตรี สี่ ปี ประเภทของหลักสูตร หลักสูตรปริญญาตรีทางวิชาชีพ
อาชีพที่สามารถประกอบได้ นักวิชาการสาธารณสุขในสถานบริการของภาครัฐและเอกชน
นักวิชาการสาธารณสุขในองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และองค์การบริหารส่วนจังหวัด
นักวิจัยหรือนักวิชาการด้านสุขภาพ
ผู้ประกอบการด้านสุขภาพ
คุณสมบัติผู้สมัครเรียน สายวิทย์ คณิต เกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป
จุดเด่นของหลักสูตร เป็นหลักสูตรวิชาชีพ มีสภาวิชาชีพจากสภาการสาธารณสุขชุมชนรองรับ และยังสามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย
จุดเด่นของหลักสูตร เป็นหลักสูตรที่เป็นที่ต้องการตามแผนพัฒนาประเทศ เป็นหลักสูตรที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
พวกเรารอน้องๆอยู่นะครับ
พวกเรารอน้องๆอยู่นะคะ